สำหรับโค้ดตัวนี้นะครับเป็น การควบคุมแบบ พี ไอ นะครับ เริ่มจากการรับค่าอนาล็อกเข้ามาที่ขา เอ ศูนย์ นะครับ ก็แปลงเป็น double นะครับ เพื่อที่จะ นำข้อมูลนะครับ ไปเข้า ตัวสมการนะครับ เราก็จะสามารถกำหนด set point ได้นะครับ โดยที่บล็อกนี้นะครับจะเป็นบล็อกการพอต ข้อมูลออกมาเป็น Excel ได้นะครับ จากนั้นแล้วครับข้อมูลที่เรา ได้จากตัว เซนเซอร์นะครับ แล้วก็ ตัว set point ครับจะมา เข้า สมการนะครับของ พี ไอ นะครับ โดยมีค่า P ที่สองครับค่า I ที่ ศูนย์จุดห้า นะครับ เมื่อตัว พี ดี นะครับคำนวณเรียบร้อยนะครับก็จะส่ง output ไปที่ขา หก นะครับ ซึ่งเป็นขา พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ ซึ่งเป็นขา พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ จากนั้นนะครับตัวมอเตอร์เขาก็จะหมุนนะครับ ก็จะมี ตัวเซนเซอร์นะครับเป็นรับค่า feedback เข้ามาลบ กับตัว set point นะครับ ได้ออกมาเป็นค่า error นะครับ จากนั้นก็เอา error นะครับไป เปรียบเทียบนะครับว่า ตัว error นะครับ มีค่าเท่าไหร่ครับก็จะสั่งให้มอเตอร์ทำงานต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดู การ ต่อใช้งานจริงกันดีกว่านะครับ
การควบคุมแบบ พี ไอ เซตพอยท์ที่สี่